สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการ ทำ ยู เอส บี boot โปรแกรม Minitool Partition Wizard เวอร์ชัน สิบสองจุดห้า นะครับ เวอร์ชัน สิบสองจุดห้า นี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดณ ปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าว่าท่านใดที่ ใช้เวอร์ชันที่ติดตั้งบน Windows นะครับ ที่เป็นเวอร์ชันทดลองนะครับ จะไม่มีเมนูหรือฟังก์ชันที่จะให้ทำไฟล์ตัวนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ มี Minitool Partition Wizard เวอร์ชัน สิบสองจุดห้า ที่เป็นเวอร์ชันเต็มนะครับ คือ ถูกต้องตามลิขสิทธิ์แล้ว จะมีฟังก์ชันอยู่ทางมุมทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะคลิกปุ่มนี้นะครับ เพื่อสร้าง Bootable Media นะครับสำหรับไปใช้ใน ยู เอส บี แล้วนำไปบูตกับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องต่างๆได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องติดตั้งลงใน Windows นะครับ แต่สำหรับท่านใดที่ไม่มีโปรแกรม Minitool Partition Wizard เวอร์ชัน สิบสอง จุดห้า ที่เป็นลิขสิทธิ์นะครับ ผมก็ได้ทำไฟล์ไว้ให้นะครับ ท่านสามารถดาวน์โหลดมาทำใส่อยู่ใน มาทำใส่ใน ยู เอส บี ได้เลย แต่สำหรับท่านใดที่ อาจจะทำเองนะครับ ถ้าหากว่ามีโปรแกรมอยู่แล้วนะครับ เป็นเวอร์ชัน สมบูรณ์ถูกต้องตามลิขสิทธิ์ ก็มาคลิกที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ Bootable Media เมื่อเราคลิกแล้ว มันจะให้เราเลือกนะครับ ผลเลือก Media ชนิดชนิดของ Media นะครับ มันก็จะมีนี่ครับเป็น Windows พี อี แล้วก็คลิก ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะให้เราเลือกว่าเราจะเอาแบบเป็นไฟล์ ไอ เอส โอ ไฟล์นะครับ หรือว่าเราจะทำใส่ใน ยู เอส บี เลย ถ้าว่าเราจะทำใส่ใน ยู เอส บี เลยนะครับ แล้วก็คลิกปุ่มนี้กลาง ยู เอส บี Flash Drive นะครับ มันก็จะ ดำเนินการใส่ใน ยู เอส บี ของเราได้เลยนะครับ เราต้องเสียบ ยู เอส บี ไว้ แต่ถ้าหากว่าใครจะให้มัน ไรลงในแผ่นเลยนะครับ ก็ สามารถ คลิกที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ ซี ดี ดี วี ดี ROM ของผมไม่มีเลยบอกว่า no ซี ดี ดี วี ดี ROM นะครับ ในที่นี้ผมจะทำเป็น ไอ เอส โอ ไฟล์เก็บไว้ในเครื่องก่อน แล้วก็ค่อยไปทำใส่ ยู เอส บี อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คลิกที่ ไอ เอส โอ ไฟล์ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เลือกที่เก็บ ไอ เอส โอ ไฟล์ว่าจะนำไปเก็บไว้ที่ไหน ผมจะเลือกเก็บไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ มันก็จะได้ชื่อว่า เอ็ม ที boot นามสกุล ไอ เอส โอ แล้วก็คลิก Save โปรแกรมก็จะเริ่มทำงานนะครับ มันก็จะสร้างไฟล์ ไอ เอส โอ มาให้เรา แล้วก็จะรออยู่พักหนึ่งนะครับ มันก็จะทำงานเสร็จ ก็จะขนาดไฟล์ก็ประมาณ สามร้อย กว่าเมก ตอนนี้เราก็รอให้โปรแกรมทำงานให้เสร็จเสียก่อน ตอนนี้โปรแกรมทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟล์ที่ได้ก็คือไฟล์นี้นะครับ mtboot I S O นะครับ อยู่ในเดสก์ท็อปมันเปิดหน้า เบราว์เซอร์ที่เป็นเดสก์ท็อปมาให้แล้วปิดลงไปนะครับ เรามาคลิก finish ได้เลยเสร็จ แล้วก็โปรแกรมตัวนี้ผมก็จะปิดลงไปนะครับไม่ได้ใช้งาน มาดูที่หน้าเดสก์ท็อปคือตัวนี้นะครับที่เราทำเสร็จไปเมื่อกี้ สำหรับท่านใดที่ไม่มีโปรแกรม Minitool Partition Wizard เวอร์ชันที่ติดตั้งบน Windows นะครับก็ไปดาวน์โหลดไฟล์มาได้นะครับ ในเว็บไซต์ที่ผมให้ลิงก์ไว้นะครับคือเว็บนี้ เมื่อโหลดมาแล้วท่านก็จะได้ไฟล์ที่เป็นแบบนี้นะครับ เมื่อท่านโหลดไฟล์ mtboot มาเรียบร้อยแล้วก็ให้ไปโดดดาวน์โหลดไฟล์ rufus นะครับ โปรแกรม rufus มา แล้วก็เข้าหน้าเว็บ rufus เสร็จแล้วก็ มาที่ตรงนี้ครับ บรรทัดที่มีชื่อว่า rufus สามจุดสิบห้า Portable ตัวนี้นะครับดาวน์โหลดลงมาจะเป็นเวอร์ชันที่ไม่ต้องติดตั้งเลยในเครื่องนะครับดาวน์โหลดลงไปแล้วก็สามารถที่จะ เปิดใช้งานได้เลยนะครับเป็นแบบนี้นามสกุล exe แล้วก็เปิดใช้งานได้เลย เสร็จแล้วเรามาทำใส่แฟลชไดรฟ์กันครับ แล้วก็เปิดโปรแกรม Rufus ขึ้นมาหลังจากที่ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับว่าต้องการที่จะเช็คอัปเดตหรือไม่ไม่ต้องการนะครับก็คลิก no ไป เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับนี่คือแฟลชไดรฟ์ที่ผมเสียบเข้าไปแล้วขนาดสองกิก เสร็จแล้วก็ เลือก boot selection อ่าตอนนี้ก็คือเลือกเป็น disk all I S O image นะครับก็ถูกแล้วหลังจากนั้นก็มาที่ select เพื่อเลือกเอา image ไฟล์ที่เราต้องการ นะครับ ก็คือไฟล์ตัวนี้นั่นเองนะครับ ไฟล์ที่เป็นไฟล์ ไอ เอส โอ แล้วก็ไปที่หน้า desktop นะครับ เลื่อนหาไฟล์ที่เราต้องการคือตัวนี้ที่เราทำเสร็จไปเมื่อกี้หรือหรือที่เราดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว ก็คลิกเปิดนะครับ แล้วก็ การบูตผมจะนำแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ไปบูตกับคอมพิวเตอร์ระบบ BIOS แบบเก่านะครับก็คือแบบที่เป็น เอ็ม บี อาร์ นะครับผมก็จะเลือกมาเป็น เอ็ม บี อาร์ แต่ถ้าหากว่าใครที่จะนำไปบูตแบบ BIOS แบบใหม่นะครับที่เป็น ยู อี เอฟ ไอ นะครับก็ให้เลือกเป็น ที พี ที ที่มันเลือกไว้ให้ตัวนี้นะครับระบบ System ของ Target ตัวนี้ก็จะเป็น ยู อี เอฟ ไอ แต่ถ้าหากว่าเราเลือกมาเป็น เอ็ม บี อาร์ คือระบบ BIOS แบบเก่านะครับคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าๆก็จะเป็น BIOS แบบนี้ นะครับ Target มันก็จะตัวมีตัวเป็นเป็นตัวนี้เป็นคำว่า BIOS แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ก็เลือกตัวนี้เป็น เอ็ม บี อาร์ เพราะว่าผมจะใช้ไปบูตกับ BIOS แบบเก่ารุ่นเก่า นอกนั้นก็ volume label นี้ก็มันก็จะชื่อใหม่ก็ได้ไม่ตั้งชื่อก็ตามนี้ File System ผมจะเลือกมาเป็นอ่ามันเลือกไปให้เป็น เอ็น ที เอฟ เอส นะครับก็เอาตามนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเมื่อ เลือกตามที่ ผมแนะนำในตัวนี้แล้วนะครับ ตามหน้าต่างนี้แล้วก็มาคลิกที่ Start ได้เลย มันก็จะเตือนว่าในแฟลชไดรฟ์ของเรามีโปรแกรมอะไรสำคัญอยู่ไหม ถ้าว่ามีก็ให้คัดลอกออกไปเก็บไว้ที่อื่นก่อน เพราะว่าตอนนี้มันจะทำการ format flash drive ของเรานะครับ ข้อมูลเก่าที่มีอยู่ก็จะหายหมดเลย แล้วมันจะนำข้อมูลใหม่เข้าไป แล้วก็คลิกโอเคนะครับ เพราะว่าในแฟลชไดรฟ์เราไม่ต้องการอะไรในนั้นแล้ว เครื่องก็จะ ทำงาน format เสร็จแล้วก็ทำการคัดลอกไฟล์ เอ็ม ที boot นะครับ คือ minitool partition wizard เวอร์ชัน บูทจาก ยู เอส บี ไปใส่ในแฟลชไดรฟ์ของเรา ตอนนี้ ก็ โปรแกรมทำงานเร็วอยู่นะครับ ก็ แป๊บเดียวนะครับ ไฟล์ข้อมูลไม่เยอะ สามร้อย กว่าเมกนะครับสำหรับไฟล์นี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ โปรแกรม Rufus ทำงานให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราคลิกปุ่ม close ปิดได้เลย อลองไปเปิดดูในแฟลชไดรฟ์ว่ามีอะไรบ้าง แฟลชไดรฟ์มันตั้งชื่อว่า ดี วี ดี ROM นะครับ ก็คือตัวนี้ ก็จะมีข้อมูลอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถนำแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ไปบูตในเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆได้เลยนะครับ ก่อนที่จะบูตเราก็ต้องไปตั้งค่า BIOS ให้บูตจาก ยู เอส บี ก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้าหากว่า BIOS ของท่านเป็น เครื่องรุ่นใหม่ๆนะครับ ท่านก็ไปปรับสลับจาก จาก ยู อี เอฟ ไอ นะครับ ให้เป็น Legacy ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถบูตแบบนี้ได้ แต่ถ้าหากว่าท่านจะนำไปบูตกับเครื่องที่เป็น ยู อี เอฟ ไอ นะครับ ตอนที่ท่านเลือก ในหน้าโปรแกรม Rufus ท่านต้องเลือกเป็น จี พี ที นะครับ ก็จะเป็น ยู อี เอฟ ไอ ให้เรา แล้วก็จะบูตด้วยระบบที่เป็นแบบใหม่ ตอนนี้ลองไปบูตดูนะครับว่าหน้าตาการบูตขึ้นมาจะเป็นแบบไหน ยู เอส เมื่อเราทำ ยู เอส บี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะใช้งานเราก็ไป บูตในเครื่องที่เราต้องการใช้งาน ก็ตั้งค่า BIOS นะครับ เข้าไปตั้งค่า BIOS ให้บูตจาก ยู เอส บี ตอนนี้ระดับแรกกันเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนจากฮาร์ดดิสก์ไปเป็น ยู เอส บี เอา ยู เอส บี ขึ้นไปไว้ข้างบนนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ ยู เอส บี ขึ้นไปไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์จะอยู่ระดับที่สอง หลังจากตั้งได้แล้ว ถ้าหากว่าเครื่องของใครเป็น BIOS ที่เป็นรุ่นแบบใหม่นะครับ จะเป็นแบบ ยู อี เอฟ ไอ ก็ให้ไปตั้งเปลี่ยน จาก ยู อี เอฟ ไอ ให้เป็น Legacy ก่อนนะครับ ถ้าจะบูตแบบนี้นะครับ หรือไม่ก็ตอนที่เราเลือกในการทำในโปรแกรม Rufus ก็ให้เราเลือกเป็นแบบ ยู อี เอฟ ไอ ก็คือเป็นแบบ จี พี ที นะครับ ก็จะสามารถที่จะ บูตด้วยระบบนั้นได้ แต่ตอนนี้หลังจากที่ตั้งค่า BIOS ให้บูท จาก ยู เอส บี เป็นอันดับแรกแล้วก็กดปุ่ม เอฟ สิบ เพื่อออกแล้วก็เซฟค่าที่เราตั้งเสร็จเมื่อกี้ เครื่องก็จะทำการรีสตาร์ทเครื่องใหม่แล้วก็ไปบูตจาก ยู เอส บี ให้เราตอนนี้นะครับ ก็กดปุ่มอะไรก็ได้นะครับที่คีย์บอร์ด เพื่อเข้าไปบูต ใน ยู เอส บี พอตัวนี้มันก็จะบอกอาจจะบอกว่า Minitool Boot Disk นะครับ ก็กด Enter ได้เลย มันก็จะทำการ ดาวน์โหลด Windows พี อี นะครับ ที่จะ ใช้งานโปรแกรม Minitool Partition Wizard ตอนนี้มันกำลัง รันโปรแกรมอยู่ ตอนนี้มันก็จะเข้ามาในหน้าโลโก้ของ Windows นะครับ ซึ่งเป็น Windows ที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์นะครับ เป็น Windows พี อี ที่จะเปิดมาเพื่อใช้งานโปรแกรม Minitool Partition Wizard ตอนนี้เราก็ปล่อยให้เครื่องมันรันเองไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้มันก็จะนับถอยหลัง สิบห้า วินาที จะกดโอเคเลยก็ได้ หรือว่าจะปล่อยให้เครื่องรันไปเองนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เครื่องรันไปเอง เผื่อกดโอเคแล้วบางทีบางเครื่องก็จะ error นะครับ มาถึงหน้านี้ก็มันก็จะรันนะถอยดับนับถอยหลังอีก สิบห้า วินาที อันนี้ผมจะไม่กดปุ่มอะไรนะครับ เพราะว่าบางเครื่องนั้นเวลากดปุ่มแล้ว อย่างเช่นกดโอเคแล้วมัน error อย่างนี้ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นปล่อยให้มันรันไปโดยอัตโนมัติ มันก็จะมาถึงหน้านี้ มาถึงหน้านี้แล้วรอซิว่ามันจะรันต่อไหม ถ้ามันไม่รันต่ออ่ามันรันต่อนะครับ เมื่อกี้ไม่ต้องกดปุ่มอะไรนะครับ มันจะรันต่อไปเลย มันจะก็ชั่นมาที่หน้าต่างที่เป็นหน้าตาของ Minitool Partition Wizard ตรงนี้เลย นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้งาน Minitool Partition Wizard เวอร์ชัน สิบสองจุดห้า นะครับ เป็นเวอร์ชันที่บูตจาก ยู เอส บี นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับแต่งดิสก์นะ format hard disk ย่อขยาย hard disk ลบ partition สร้าง partition ใหม่ หรือเปิดมาเพื่อเช็คว่า hard disk ของเรานะครับ มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เวลาบางทีเราเสียบ external hard disk เข้าไปในคอมพิวเตอร์แล้ว Windows มองไม่เห็น เข้าไปดูใน Management ก็มองไม่เห็นนะครับ เราก็สามารถที่จะนำโปรแกรมนี้มาเปิดดูนะครับว่าสถานะของดิสก์ของเรานั้นที่มันมองไม่เห็นใน Windows มันเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะ partition มันเสียหายหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้โปรแกรมนี้ ใช้งานแล้วก็แก้ไขปัญหาได้เลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ให้ท่านได้นำโปรแกรมไปใช้งานนะครับตามที่ต้องการ แต่ถ้าหากว่าท่านใดที่อยากจะใช้เวอร์ชันที่ติดตั้งบน Windows นะครับ ก็ไปดาวน์โหลดเวอร์ชันทดลองมาใช้ได้ในเว็บไซต์ของผู้ผลิต หรือว่าท่านจะนำไปใช้ให้เต็มรูปแบบนะครับ ก็ซื้อ ซี ดี Key นะครับจากเว็บไซต์ของผู้ผลิตมาลงทะเบียน ใช้งานในเวอร์ชันเต็มได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ